สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่องน้อง Baby Three Christmas สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันค่ะ สำหรับพิกัดน้องปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ มาดูที่ตัวกล่องกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะสำหรับคราวนี้นะคะ น้องจะมีทั้งหมด แปด แบบ หนึ่งเซอร์ไพรส์แล้วก็หนึ่ง secret ค่ะ ตัวเซอร์ไพรส์จะเป็นถุงเท้า ส่วน secret จะเป็นกระต่ายนะคะ ในคราวนี้ตัวที่ปอยมีแล้วก็จะเป็นน้องซานต้าแล้วก็น้องต้นคริสต์มาสค่ะ กล่องนี้เช็คการ์ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเฉลยก่อนเลยว่าน้องเป็นตัว secret ค่ะ เดี๋ยวมาแกะดูไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวซองจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เช็คการ์ดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แกะซองค่ะ มาลุ้นตาน้องไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ค่ะ สำหรับน้อง secret ที่ปอยได้นะคะ จะเป็นหน้าผากสีม่วงอ่อน ตาเป็นตาน้ำตาร้องไห้ค่ะ มีน้ำอยู่ข้างใน แล้วก็มีเป็นเกล็ดหิมะด้วยนะคะ ตานี้น่ารักมากเลยค่ะ ส่วนปากจะเป็นปากแมว แก้มเป็นเกล็ดหิมะ แล้วก็โบนะคะ เดี๋ยวปอยจะให้ดูตาใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ ตาน้องเป็นน้ำ แล้วก็มีเกล็ดหิมะอยู่ข้างในด้วยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ตัวนี้รายละเอียดดีมากเลยนะคะ หัวของน้องจะเป็นเหมือนลูกแอปเปิลค่ะ เป็นแบบมีหน้าตา มีก้าน มีใบแบบนี้นะคะ เป็นสีแดง ขนปุยๆ น่ารักค่ะ ส่วนชุดที่น้องใส่จะเป็นเสื้อสีชมพู คอปกเป็นรูปแอปเปิลนะคะ แล้วก็มีสะพายกระเป๋าแอปเปิลอันเล็กๆ น่ารักมากค่ะ มีกระดุมสีเหลืองที่ด้านหน้าของเสื้อนะคะ ส่วนกางเกงจะเป็นกางเกงสีม่วงค่ะ มียางยืดแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มีริบบิ้นเขียนว่า Baby Three ค่ะ ด้านในตัวน้องจะเป็นสีขาวนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ หูน้องน่ารักมากๆค่ะ หูน้องก็จะเป็นสีขาวนะคะ มีริบบิ้นแบบนี้ ด้านในหูจะเป็นสีเหลืองนะคะ ส่วนฝั่งนี้ที่ด้านในจะมีเป็นดาวๆด้วยค่ะ รายละเอียดน้องน่ารักมากๆนะคะ อืม ได้ตัวนี้มาถูกใจมากๆค่ะ น้องน่ารักนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่การ์ดของน้องกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้อง Secret กระต่ายแอปเปิลนะคะ ด้านหลังจะเขียนว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ค่ะ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวปอยจะลองเปลี่ยนหน้าให้น้องดูนะคะ หน้าน้องจะเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ สามารถเปลี่ยนได้กับคอ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะคะ แล้วก็คอหัวโต คอแมว กระเป๋าพวกนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปอยจะเปลี่ยนหน้าน้องกับน้องยูนิคอร์นอันนี้นะคะ เป็นตากลิ้ง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นช้อนสั้นนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนเป็นตากลิ้งแล้วก็น่ารักดีไปอีกแบบนะคะ หน้าน้องเปลี่ยนไม่ยากค่ะ สีเหม่งสีเหลืองก็เข้ากับน้องดีนะคะ นี่ค่ะ ส่วนหน้าที่ถอดออกมาจะเป็นหน้านี้ ตาเกล็ดหิมะสวยมากเลยนะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ สำหรับน้อง Secret คอคริสต์มาส สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ